ปัญหาคือเด็กเขามีความคิดในคณิตศาสตร์นี่ว่าเป็นเรื่องที่ยาก พอพูดถึงคณิตศาสตร์นี่เป็นไม้เบื่อไม้เมากันเลย เคยมีนะเคยมีเด็กถามเรานะว่า อาจารย์ไม่เรียนได้ไหม ถ้าเขาสามารถมองคณิตศาสตร์ให้ง่ายขึ้น แล้วเขาไปใช้ในชีวิตประจำวันของเขาได้นี่ ทัศนคติดีๆ คงจะเกิดขึ้น เราจะมาเข้าสู่บทเรียนของเรานะวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรนะคะ เราจะนำความรู้เกี่ยวกับหรมไปแก้ปัญหา อ้าวเริ่มจากว่าสมมุติว่า นักเรียนมีขนมอยู่ นะจำนวนหนึ่งคราวนี้เราอยากจะแบ่งให้เพื่อน เราจะใช้วิธีการไหนที่จะรู้ว่าเราจะแบ่งยังไง โดยการ โดยการหารใช่ไหมคะสมมุติว่านักเรียนมีมีขนมยี่สิบชิ้น นักเรียนจะแบ่งให้เพื่อนได้ยังไง
โดยการเอายี่สิบตั้งแล้วหารด้วยจำนวนคน
หารด้วยจำนวนคนอ้าวสมมติว่าเราจะแบ่งให้เพื่อนกี่คน ห้าคนแสดงว่าพอเราแบ่งให้เพื่อนห้าคนแต่ละคนจะได้กี่ชิ้นลูก สี่ชิ้นนะคะสี่ชิ้นเวลานักเรียนเขียนเป็นสัญลักษณ์ของการตั้งหารเขียนได้ว่าไง ยี่สิบ หารด้วย ห้า เท่ากับ เท่ากับสี่ นะคะเนี่ยเริ่มจากการหารซึ่งการหารก็มีทั้งหารลงตัวกับหารไม่ลงตัวลักษณะนี้เขาเรียกว่า หารลงตัวถ้าหารไม่ลงตัวล่ะเป็นยังไง
ยี่สิบหารสาม
ยี่สิบหารด้วยสาม ได้เท่าไหร่ลูก สิบแปดนะลงตัวไหมคะ ไม่ลงตัวแสดงว่า
เศษสอง
อ๋อเหลือเศษสองเริ่มแรกคือเราจะมาวิเคราะห์ก่อนว่าว่าเนื้อหาแต่ละเรื่องนี่เราควรจะใช้แนวไหน นะโดยยึดหลักว่าต้องพยายามให้เขาได้สัมผัสได้ให้เขาได้ลงมือ ให้เขาได้มีส่วนในจุดนั้นในแต่ละเนื้อหา อย่างเรื่องของ หรม.ตรงนี้นะคะ ครูก็จะมองย้อนกลับไปว่าเออเรื่อง หรม.นี่มันต้องเริ่มที่การหารนะ ครูก็จะสร้างสถานการณ์ ให้นักเรียนได้แบ่งสิ่งของเอาเอาที่ใกล้ตัวเขานี่แหละเอาผลไม้นี่แหละ เราก็จะใช้กล่องภาพมาเป็นสื่อการเรียนการสอนนะสำหรับนักเรียน พอนักเรียนได้อุปกรณ์แล้วนะคะ นักเรียนแกะออกมาดูเลย ว่าอุปกรณ์ที่ครูให้ไปน่ะมีอะไรมั่ง ดาวมีกี่ดวง แปดดวง มีจำนวนอะไรที่มากที่สุด อ่ามังคุดมากที่สุดคือสิบแปดแล้วน้อยที่สุดล่ะ ดาวกี่ดวงคะ แปดดวงอ่าเราจะดูดาวกันก่อน คุณครูจะให้เราแบ่งดาว ออกเป็นกอง กองละเท่าเท่ากัน แต่ละกองให้ได้กองละสองดวงนะกองละสองดวงเอากลุ่มไหนแบ่งได้ก่อนอ่ากลุ่มสี่ว่าไงลูก
แบ่งได้สี่กอง กองละสองดวงค่ะ
อ่าแบ่งได้สี่กองกองละสองดวงคราวนี้ครูอยากให้เราแบ่งเป็นกองละสามดวง อ่าว่าไงลูก
แบ่งได้สองกองแล้วเหลืออยู่เศษสอง
อ่าลักษณะนี้เป็นการหารที่ ไม่ลงตัว พอหลังจากรูปภาพดาวแล้วเราก็จะให้นักเรียนได้ได้ดูรูป ส้มนะซึ่งมีอยู่สิบห้าภาพ ถึงตรงจุดนี้นี่ คุณครูจะไม่บอกเลยว่า จะให้แบ่งกองละเท่าไหร่ นะแต่จะมีข้อแม้ว่าให้แบ่งเป็นกองกองละเท่าเท่ากัน
เอาเป็นหนึ่งกองเลยนะสิบห้าคนน้องก็นั่นไม่ต้องแบ่ง
สามกอง
แบ่ง
สามผลกองละ
ได้ ห้ากองกองละ
ห้ากองกองละสามผล สิบ สิบห้ากองกองละหนึ่ง
สิบห้ากอง
อ่ะ ได้หนึ่งกอง
กองละสิบห้า
กองนี้สิบห้าผล กลุ่มสามกลุ่มสามลูก ได้
ได้สามกองครับ
ได้สามกอง
กองละห้า
กองละห้านะคะเอากลุ่มไหนต่างจากกลุ่มนี้เอากลุ่มนฤมล อ่ะลูก
ได้ห้ากองกองละสามผล
ห้ากองกลุ่มไหนต่างจากนี้อ้าว
สิบห้า สิบห้ากองกองละหนึ่งผลค่ะ
สิบห้ากองกองละหนึ่งผลนะคะตอนนี้เราได้สี่แบบนะคำตอบเราได้สี่แบบแล้วจะเห็นว่าคำถามคำถามเดียวปรากฏว่ามีคำตอบที่ถูกต้องอยู่กี่คำตอบนะคะ สี่คำตอบนะลักษณะนี้เราเรียกว่าคำถามปลายเปิด นะคือไม่ใช่มีคำตอบเดียวจากการที่เราใช้คำถามปลายเปิดตรงนี้นี่ทำให้นักเรียนได้มีความคิดที่หลากหลายเออถ้าหนึ่งจานนี่ต้องเป็นยังไงสองจานมีการมีการลองผิดลองถูกแต่ส่วนมากตอนนี้เขารู้แล้วว่าตัวไหนหารลงตัวเนี่ยเขาจะพุ่งเป้าไปตรงจุดนั้นพอเราทบทวนพื้นฐานแล้วเรารู้ว่านักเรียนเรา เข้าใจแล้วว่าตอนนี้การหารลงตัวเป็นยังไง นะคะการหารลงตัวเป็นยังไงแล้วเราค่อยขยับมาให้เขา หาตัวประกอบตอนนี้เราได้ลองแบ่งสิ่งของชนิดเดียวก่อนเพื่อที่เราจะหาว่าการหาตัวประกอบนี่หายังไงเอาสมมุติว่าเราอยากจะหาตัวประกอบของยี่สิบอ่ามีอะไรบ้างลูก หนึ่ง สอง สี่ ห้า สิบ และยี่สิบมีกี่ตัวคะ หกตัวเอาคราวนี้ เอาใครดี เอากันตนบนี่แหละ ลองหาตัวประกอบของเท่าไหร่ดี สามสิบสี่อ่าเพื่อนเรียกร้องสามสิบสี่เอาลองลองคิดในในสมุดของเราก็ได้ลูก กันตนบได้คำตอบแล้วนะได้ว่าไงลูก
มีตัว หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
และสามสิบสี่
และสามสิบสี่อ้าวถูกไหมลูก อ่าปรบมือให้กันตนบด้วยถูกมากนะคะ อ้าวตะกี้เราได้หาตัวประกอบของจำนวนที่เป็นสองหลักแล้ว คราวนี้เราลองจำนวนที่เป็นสามหลักแล้วกันดีเนาะเอาร้อยยี่สิบเนาะร้อยยี่สิบใครจะเป็นผู้โชคดี เอาสุภาพรแล้วกันผู้อยากให้เรามาแสดง นะแสดงให้เพื่อนดูด้วยว่าที่เราหานะหาไปยังไงเหมือนกันกับที่เพื่อนทำก้มหน้าก้มตาทำตะกี้ไหม ทุกคนได้คำตอบหรือยังลูก ได้แล้วนะนะคะได้กี่ตัว สิบหกตัวพอพอหลังจากแบ่งส้มเสร็จก็แบ่งมังคุด อ่ะเพราะว่าถ้าเราเราจะเราจะพยายามเชื่อมโยงส้มกับมังคุดมาไว้ด้วยกันเพราะฉะนั้นจัดสถานการณ์คล้ายๆกันก็ใช้คำถามเดียวกันก็คือแบ่งใส่จานจานละเท่าๆกัน
สอง สองกองกองกองเก้า สองกองเก้า สิบสิบแปดกองกองละหนึ่ง เก้ากองกองละสอง
พอต่อจากนั้นเราก็เอาทั้งส้มและมังคุดนะมาจัดใส่จานเดียวกันนะแต่ตรงนี้นี่คุณครูฟิกขึ้นมาอีกคือให้ให้แบ่งได้กับแบ่งไม่ได้ ข้อแรกคือให้แบ่งเป็นสองจาน ผลไม้ทั้งสองชนิดนี่มีจำนวนเท่าๆกัน นะคะเขาก็ลองแบ่ง นะพอแบ่งเสร็จเขาก็มาคุยกันเออแสดงว่า เนี่ย สิบสองนี่เอาสองหารได้นะ สิบแปดนี่เอาสองหารได้นะมันถึงแบ่งได้หลังจากนั้นนะเราบอกว่าให้แบ่งเป็นสี่จานนะ
มังคุดเหลือเศษสองผล
เหลือเศษสอง
อ่ะเริ่มจากส้มนะปรากฏว่าส้มนี่
แบ่งได้
แบ่งได้ใช่ไหมลูกแต่ละกองได้กี่ผล
สามผล
สามผล
สามผลคราวนี้พอเรามาแบ่งมังคุด
แบ่งไม่ได้
ไม่ได้ ตอนนี้แต่ละกองได้กี่ผล
ได้สี่ผล
สี่ผลค่ะ
ได้สี่ผลนะเหลืออยู่ในมืออยู่
สองผล
สองผล
สองผลตรงตามกติกาที่ครูตั้งไว้ไหม
ไม่
ไม่ครูว่ายังไง
แบ่งใส่
แบ่งส้มกับมังคุดให้ได้เท่ากันสี่
สี่ถุง
ไม่ให้เหลือเศษเลยใช่ไหมให้เหลือเศษแล้วปรากฏว่า
ไม่ให้เหลือเศษ เหลือเศษ
เหลือ
เหลือ
สอง
เศษสอง
เศษเพราะฉะนั้นสรุปแล้วเราแบ่งเป็น สี่กองได้ไหม
ไม่ได
ไม่
ไม่
้
ได้
ได้อ้าวอธิบายเหตุผลไปเพราะอะไร เด็กเริ่มคิดออกแล้วว่าเออตอนแรกต้องหาตัวหารลงตัวของตัวที่หนึ่งนะ หารลงตัวของตัวที่สองนะ นะจากนั้นเรามาดูว่าสองตัวนี้นี่มีตัวไหนมั่งที่เท่ากัน จำนวนที่เท่ากันนั่นแหละก็คือตัวประกอบร่วมจากนั้นครูก็จะมีคำถามถามต่อไปอีกว่าจัดได้มากที่สุดนะกี่จาน นะเขาก็จะเลือกจากที่เราเลือกมาแล้วตัวประกอบร่วมมีอะไรมั่ง ตัวที่มากที่สุดนั่นแหละคือหอรมนะเด็กเขาก็จะได้ความเข้าใจเกิดขึ้นแต่เมื่อเวลาผ่านไปนะจากจากที่เคยไปสอนมสามพอถึงตรงนั้นจำไม่ได้แล้วนะคะ ครูก็ต้องมาคิดต่ออีกว่าเอ๊ะทำยังไงความรู้นั้นน่ะจะติดตัวเขาไปได้ตลอด เมื่อเจอเหตุการณ์อย่างนี้นี่เขาจะจำได้ว่าต้องเอาความรู้หอรมนะไปแก้ปัญหาก็พอดีช่วงนี้นะคะมีน้ำท่วมนะซึ่งเป็นมีนักเรียนเรามีความสนใจติดตามข่าวสารอยู่แล้วนะคะครูก็เลยเอาเหตุการณ์ปัจจุบันตรงนี้ มาให้เขาได้มาสัมผัส ได้มาลองใช้ตรงนี้ให้เขาได้มีส่วนร่วม สมมุติว่า โรงเรียนเรานะโรงเรียนเราเป็นสื่อกลาง ที่ขอรับบริจาค นะคะก็จะมีหน่วยงานมีประชาชนนะคะ เยอะแยะเลยเขาก็จะเอาของมาบริจาคให้กับพวกเราสิ่งที่พวกเราจะช่วยโดยที่เราไม่ต้องไปลงทุน อะไรเลยเพียงแต่เราไปช่วยลงแรงในการที่จะไปจัดถุงยังชีพเนี่ยสมมุติว่าเป็นรายการที่ทางโรงเรียนได้รับบริจาคมามีผ้าห่มอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบผืน มีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอยู่หกร้อยกล่อง มีปลากระป๋องหนึ่งร้อยห้าสิบโหล มีข้าวข้าวที่เป็นถุงถุงละห้ากิโลนี่ นะมีสี่ร้อยแปดสิบถุง ผักกาดดองแปดร้อยสี่สิบกระป๋องคราวนี้พอไปถึงของเยอะขนาดนี้ถ้าเราจะไปจับแบ่งเป็นกอง เป็นไงไหวไหมลูก อ๋อจัดแบ่งเป็นกองนี่ไม่ไหวแน่เลยคราวนี้เราก็จะใช้ความรู้ของคณิตศาสตร์นี่แหละมาช่วยในการจัดสิ่งของนี้ให้เร็วขึ้นแล้วก็ถูกต้องครบนักเรียนจะใช้ความรู้ ในเรื่องอะไรมาช่วย เออใช้ความรู้ในเรื่องการหา ห.ร.ม. นี่แหละ
จัดให้หนึ่งหมู่บ้านนำจำนวนหมู่บ้านไปหารสิ่งของ ผ้าห่ม หนึ่งร้อยยี่สิบ ผืน ปลากระป๋อง หนึ่งร้อยห้าสิบ โหล ผักกาดดอง แปดร้อยสี่สิบ กระป๋อง บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป หกร้อย กล่อง ข้าวสาร สี่ร้อยแปดสิบ ถุง จัดให้ สามสิบ หมู่บ้าน ผ้าห่ม สี่ผืน ปลากระป๋อง ห้าโหล ผักกาดดอง ยี่สิบแปด กระป๋อง บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ยี่สิบ กล่อง ข้าวสาร สิบหก ถุง
ถ้าครูทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเชื่อมโยงเหตุการณ์ปัจจุบัน สิ่งที่เขาชอบ นะคะเข้า มาเข้ากับเนื้อหาที่เราจะสอน นะคะ คิดว่านักเรียนคงจะให้ความสนใจแล้วก็มีความเต็มใจที่จะศึกษาที่จะแสวงหาความรู้ตรงนั้นต่อไปอีก